สารคดีเนื่องในโอกาสมหามงคลครบรอบ338ปีวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษิ์ราชวรมหาวิหารตอนที่11พระปางและพระเจดีย์รายภายในวงพระระเบียงด้านหน้าพระวิหารและด้านหลังของพระอุโบสถวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษิ์ราชวรมหาวิหารมีพระเจดีย์ด้านละสององค์และพระปางด้านละสององค์ พระปางสององค์ด้านหน้าพระมนดบสนันนษฐานว่าสร้างในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลายัยรัชกาลที่สองเป็นที่บรรจุพระอัฐิของสมเด็จพระสังฆราชสุขและสมเด็จพระสังฆราชมีนอกนั้นเป็นของเดิมที่สมเด็จพระบวรราชา้ามหาสุรสิงหานาถส่งสร้างก่อนหน้านี้และยังมีพระปางอยู่ด้านหลังพระวิหารอีกสององค์ รั้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนังเกล้าวเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ส่งโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้ย้ายพระปรางไปตั้งบริเวณด้านนอกพระระเบียงทางวัดลือลงเมื่อประมาณพุทธศักราช2469พร้อมกับโรงพระเบญจานำยอดนอพศูนย์มาประดับบนยอดพระปรางปัจจุบันตั้งอยู่ด้านข้างพระวิหารและพระอุโบสถ สำหรับวัตถุสถานอื่นนั้นเนื่องจากวัดมหาธาตุยุวาราชรังสฤษิ์ราชวรมหาวิหารได้บูรณะปฏิสังขรณ์โดยสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหานาถผู้ดํารงตําแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคลพระองค์แรกของกลุ่มรัตนโกสินทร์ทำให้สถาปัตยกรรมสร้างตามแบบสกุลช่างวังหน้าที่ค่อนข้างเรียบง่ายและแตกต่างจากสกุลช่างหลวงเช่นไม่มีการทำยอดปราสาททำหลังอาคารเป็นทรงจั่วชั้นเดียว กรอบหน้าบันเรียบไม่ทำนาคสะดุ้งหรือกรอบหยักใบสีหมากก็ไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นแต่นำไปติดบนมุมผนังแทนจึงนับเป็นความงามพิเศษที่ควรสังเกตยามได้ไม่เยือ่อการปรับปรุงวัดมหาธาตุก็จะมีอยู่เป็นระยะตั้งแต่ยุคแรกที่มีการสถาปนาวัดมหาธาตุโดยกรมพระราชวังบวรมายุคสมัยและการที่2ที่สก็จะมีการบุรณะปฏิสังขรณ์ใหญ่ ทั้งส่วนของพระอุโบสถพระวิหารหลวงแม้กระทั่งมนฑปเจดีศรีรัตนมหาธาตุก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ใหญ่มายุคสมัยรัชกาลที่4ก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์มายกเจ้าฟ้ามาเขียนภาพจิตรกรรมที่ผนังพระอุโบสถยิ่งในยุคสมัยรัชกาลที่5ก็ได้รับพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนหนึ่งของเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตมาบูรณะปฏิสังขรณ์จึงทําให้วัดมหาธาตุได้นามว่าวัดมหาธาตยุวราชบังสลิด แม้กระทั่งในยุคหลังๆก็มีการบุรณะปฏิสังขรณ์มาจนถึงยุคสมัยของรัชกาลปัจจุบัน